ช่วงนี้ฤดูการเด็กป่วยเลยก็ว่าได้นะคะ ลูกๆป่วยเป็นไข้หวัดกันฉ่ำเลยไข้ไอน้ำมูกมาเต็มเวลาลูกป่วยทีกว่าจะกลับมาหายเป็นปกติกินได้เล่นได้ร่าเริงสดใสนะคะ ก็ใช้เวลาที่ลูกนะคะ ป่วยจากไข้หวัดนะคะ อาการไอเนี่ยหายช้าที่สุดนะคะแล้วก็ทำให้คนเป็นพ่อเป็นแม่อย่างเรานะคะ ทุกข์ทรมานกังวลใจกับอาการไอของลูกมากที่คนเป็นพ่อเป็นแม่นะคะ พอที่จะช่วยทุเลาอาการไอของลูกได้นั่นก็คือหนึ่งนะคะ หยดน้ำเกลือ เพราะว่าบางทีค่ะอาการไอของลูกนะคะ เกิดจากการที่น้ำมูกไหลตกลงคอกระตุ้นให้ลูกไอ การหยดน้ำเกลือการใช้สเปรย์น้ำเกลือพ่นจมูกก็พอช่วยทุเลาบรรเทาอาการไอลูกได้ ลูกอายุน้อยกว่า 6 เดือน การกระตุ้นให้น้องกินนมบ่อยๆก็พอช่วย ถ้าลูกอายุ 6 เดือนไปแล้วเริ่มอาหารเสริมตามวัยไปแล้วนะคะ ก็กระตุ้นให้น้องนะคะ กินนมกินน้ำบ่อยๆ ก็พอช่วยนะคะ เนื่องจากว่าน้ำเองนะคะ ก็จะช่วยทำให้เสมหะนะคะข้นเหนียวลดน้อยลงได้ควบคู่กับการใช้สเปรย์พ่นคอนะคะ ที่มีส่วนประกอบของ Propolis นะคะ ก็จะช่วยแก้เจ็บคอนะคะ แล้วก็ลดอาการไอของลูกลงได้ค่ะสเปรย์ขวดเหลืองขวดนี้นะคะ ใช้ได้กับลูกที่อายุตั้งแต่ 6 เดือนขึ้นไปลูก G6PD สามารถใช้ได้ค่ะ สเปรย์พ่นคอแก้ไอเด็กขวดเหลืองนี้จิ้มได้ตะกร้าแม่นะ ถ้าหากลูกนะคะ ไอเรื้อรังไอนานเกินกว่า 3 สัปดาห์ไปแล้วนะคะ อาการไอดูไม่ดีขึ้นเลยอย่างหลังควรพาลูกไปตรวจกับหมอนะคะ